เทาซาตินนั่นเองค่ะคันเป็นเบรกของ Brembo นะ เป็น Brembo แท้นะคะ อยากจะดูวิวด้านข้าง เอ๊ะ มีเด็กมาวิ่งอยู่ด้านข้างหรือเปล่านะคะ ก็สามารถกดดูที่ตัวกล้องตรงหน้าจอได้คันเนี่ยก็แต่งอยู่ราวๆ 500,000 บาทนะคะ มาโทรเข้ามาสอบถามจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063 นะคะ 368 1441 นั่นเอง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟอร์ดป้ายแดง by จ๊ะเอ๋นะคะ วันนี้จะพามาชมกับอีกหนึ่งรุ่นนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Everest Platinum นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 V6 นั่นเองนะคะสำหรับมาวันนี้นะคะ ก็มาแนวการแต่งแบบ สุลต่านนะคะ เป็นทรงสุลต่านนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีเทาที่เรา wrap ทั้งคันนะคะ เป็นเทาตัวที่เป็นเทาซาตินนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบ อยากจะ wrap เป็นสีนี้นะคะหรูหรา luxury มากๆเลยสำหรับสีเทาซาตินนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าการตกแต่งของเขาเนี่ยอยู่ที่ครึ่งล้านเลยนะคะ ใครที่แบบว่ามีเงินเหลืออยากได้แพลตินัมแล้วก็ไม่อยากได้แบบว่าสีที่มันซ้ำๆกับคนอื่นนะคะ สามารถ wrap สีแบบนี้ได้เลย หรือออกแบบตัวสีได้เลยนะคะ สีก็มีหลายเฉดหลายแนวมากนะคะ ใครที่อยากได้แนวไหนเฉดไหน เรามีทุกเฉดเลยนะคะสำหรับแพลตินัมคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่แบบว่า และเครื่องยนต์ก็สุดแล้วนะคะที่ 3,000 V6 นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นตัวที่เป็นแบบว่า ท็อปสุดในรุ่นที่เป็นของ Ford เลยที่เป็นรุ่นของ Everest นั่นเอง อันนี้ก็มา top form สุดแล้วนะคะ แล้วสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวพามาชมเกี่ยวกับตัวที่เป็น ชุดแต่งเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นชุดแต่งตัวนี้นะคะ เป็น wrap สีทั้งคันอย่างที่เห็นแบบนี้นะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวชุดกันชนด้านหน้าที่เป็นชุดของตัววิกเตอร์นั่นเองนะคะ สำหรับตัวชุดวิกเตอร์นะคะ ต้องบอกว่าชุดนี้นะคะคือ ลูกค้าแบบ request มาว่าก็เป็นกระจังหน้าซี่ๆแบบนี้นะคะ เป็นกระจังหน้ามาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวไฟจิ๋ว3จุดมาให้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวไฟหน้านะคะที่เป็นไฟหรี่แบบนี้นะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับกระจังหน้าชุดนี้นะคะ แล้วก็ไฟรุ่นนี้นะเป็นไฟ Matrix นะคะ ที่เป็นรุ่นของตัวแพลตินัมเนี่ยไฟ Matrix ที่เป็น LED มาพร้อมกับตัวที่สามารถปรับหมุนหาแสงได้เองนะคะ เป็นลูกแก้วแบบนี้นะ ใครชื่นชอบนะคะ บอกเลยว่า คันนี้นะสุดจริงๆในรุ่นนะคะ แล้วก็ตัวที่คำว่าแพลตินัมเนี่ยบนฝากระโปรงเนี่ยมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บนฝากระโปรงด้านบนนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะชุดกันชนด้านหน้าเนี่ยเป็นชุดของวิกเตอร์เช่นเดียวกันนะคะ เราก็เล่นเป็น two-tone นะคะที่เป็นสีซาตินนะคะ สีเทาซาตินพร้อมกับตัวสีดำเงานั่นเองนะคะ ด้านล่างนะคะ เรายังใส่ตัวที่เป็น คำว่าวิกเตอร์มาให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะมีตัวห่วงลากจูงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุดที่มีมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Lane Keep นะคะขับตามรถคันหน้านะแล้วก็ยังมีตัวเซ็นเซอร์นะคะด้านหน้ามีมาให้ด้วยนะคะมาพร้อมกับตัวระบบเรดาร์ตรวจจับคนเดินถนนและก็จักรยานมาให้ด้วยนะคะด้านบนก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวขับตามเนาะขับตามรถคันหน้ารักษาระยะห่างรถคันข้างหน้าได้ด้วยแล้วก็ล็อกความเร็วได้นะคะสามารถล็อกให้เขาขับตามอยู่ที่ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยลูกค้าสามารถล็อกได้เลยนะคะตัวนี้คำ สุดแล้วจริงๆในรุ่นนะมาพร้อมที่เป็นตัวระบบความปลอดภัยนั่นเองค่ะเดี๋ยวพามาชมนะคะในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างสำหรับด้านข้างรุ่นนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะที่เป็นสีดำเงาเนาะตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อแบบเล็กๆสีดำเงาไม่ต้องไปใส่ซุ้มโป่งใหญ่เพราะว่าเราออกแนวเราแต่งแนวแบบสุลต่านนะไม่ต้องไปตีโป่งด้านข้างไม่ต้องไปใส่คิ้วล้อขนาด6นิ้วนั่นเองนะคะใส่แบบนี้เรียบหรูแบบ luxury มากๆนะคะตัวเนื้องานที่เป็นตัวสติกเกอร์เนี่ยบอกเลยว่าเนื้องานเขาเนียบมากๆนะคะตัวนี้นะ แบบ เนียบนะคะตัวนี้เนียบมากนะคะแล้วก็สำหรับด้านข้างนะคะต้องบอกว่าคันนี้นะเห็นล้อบึ้มๆแบบนี้นะคะเป็นล้อแม็กที่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะเป็นไซส์นะคะตัวนี้จะเป็นไซส์ล้อแม็กขอบ20นั่นเองนะคะแล้วก็เป็นยางของโตโยนั่นเองนะในส่วนของตัวลายล้อแม็กอันนี้เป็นลายของเวกนั่นเองนะคะเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะในส่วนของตัวลายล้อแม็กที่เป็นเวกนะตัวนี้นะคะให้น้ำหนักเบานะคะแล้วก็ ตัวนี้ น้ำหนักเขาก็เบาด้วยนะคะในส่วนของตัวล้อแม็กลายนี้นะมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะลูกค้าหลายๆท่านที่ศึกษาในการตกแต่งเนี่ยน่าจะทราบอยู่แล้วนะคะว่า ล้อเวกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดใส่แม็กแบบนี้นะคะต้องใส่คู่กับตัวยางที่เป็นของโตโยเนาะยางตัวนี้นะคะหน้ายางซีรีส์ยางเนี่ยอยู่ที่นะคะเดี๋ยวจะเอ็ดดูให้แป๊บหนึ่งนะคะอยู่ที่ 265/55 R20 นั่นเองนะคะจับคู่กับนี้เลยนะคะเห็นเราโหลดเตี้ยลงแบบนี้เราโหลดเตี้ยลง2นิ้วนั่นเองนะคะตัวนี้นะคะโหลดเตี้ย2นิ้วนะคะเปลี่ยนในส่วนของตัว ชุดโหลดนะคะที่เป็นของตัวออปชันนั่นเองนะคะมาพร้อมกับตัวชุดสปริงนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดโหลดนะคะที่เป็นตัวของ Profender นะคะตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครเปลี่ยนช่วงล่างเนี่ยชื่อเสียงเขาดีอยู่แล้วนะคะของตัวออปชันนะ ไม่ใช่โทษทีของตัว Profender นะคะที่เป็นตัวชุดโหลดของเขานะคะลูกค้าสามารถโหลดลงได้2นิ้วนะคะถ้าเป็นเอเวอเรสต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะโหลดแค่2นิ้วนั่นเองนะคะแต่ใครอยากจะได้ยกชุดยกที่เป็นตัว Ranger ก็สามารถยกได้แล้วก็ตัวนี้เรายังใส่นี่ตัวนี้นะคะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ตัวนี้นะคะด้านล่างเห็นไหม ตัวด้านล่างนะคะเราก็ใส่ตัวปรับระดับนะตัวนี้ตัว strut นะคะตัวนี้ปรับระดับได้ถึง8ระดับนั่นเองอยากจะได้ความหนืดความแบบนุ่มนวลแบบไหนนะคะก็สามารถปรับเองได้เลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวเบรกนะคะตัวนี้จะเป็นเบรกของ Brembo นะเป็น Brembo แท้นะคะตัวนี้ขนาด 21Z นั่นเองนะคะตัวของ Brembo นะแล้วก็ ตัวเบรกของ Brembo เนี่ยข้อดีของเขานะคะในเรื่องของการเบรกสั้นลงนะคะแล้วก็จับในเรื่องของการเบรกได้ดีเลยนะคะอันนี้คือส่วนใหญ่คนที่แต่งรถเนี่ยก็ค่อนข้างจะทราบในส่วนของตัวสมรรถนะของตัวที่เป็นเบรกของ Brembo อยู่แล้วแล้วก็ตัวโช้คอัพที่เป็นของ Profender อยู่แล้วนะคะว่าข้อดีของเขาเนี่ยเยอะมากนะคะแล้วก็นิยมแต่งกับพวกรถแต่งเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยถ้าเป็นตัว V6 นะคะตัวนี้จะมีตัวคำว่า V6 ที่อยู่ทางด้านข้างแล้วก็สีโครเมียมเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบ Luxury นะคะเป็นแบบเอกลักษณ์ของเขาเลยที่เป็นรุ่นนะคะก็ลูกค้าบอกว่าเว้นไว้หน่อยไม่ต้องไปแรปทั้งคันนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น ด้านข้างที่เป็นกระจกหูช้างเนี่ยตัวนี้นะคะก็ยังมีกล้อง 360 องศามาให้ด้วยนะคะมาพร้อมกับนี้เลยนะคะตัวระบบที่เป็นไฟส่องด้านข้างตัวรถมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวกระจกมองข้างเนี่ยของเขาก็ยังมีตัวที่เป็นตัว blind spot นะคะด้านข้างตัวนี้จะเป็นตัวคอยที่เตือนนะคะมุมอับสายตาที่เรามองไม่เห็นที่มาทางด้านข้างนั่นเองนะคะสมมติว่าลูกค้าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะคะเวลาเราจะเลี้ยวเข้าซอยเนาะก็ มันจะมีถ้าเกิดว่ามีรถขับตามมาด้านหลังหรือวัตถุอะไรที่แล้วแต่ที่มาทางด้านหลังที่เรามองไม่เห็นเนี่ยตัวนี้นะคะจะมีไฟกระพริบการแจ้งเตือนว่ามีวัตถุอยู่ด้านข้างนะโชว์ที่บนกระจกมองข้างของเรานั่นเองนะคะแล้วก็จะลดในเรื่องของความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะลูกค้าแล้วก็ด้านข้างเนี่ยตัวรถเนี่ยตัวที่เป็นตัวแพลตินัมนะคะตัว ตรงประตูเนี่ยเขาก็ยังมีมาให้ด้วยนะคะตรงประตูด้านข้างนะคำว่าแพลตินัมนั่นเองนะคะสังเกตง่ายๆว่าสีตัวหนังสือของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีแบบโครเมียมที่เป็นแบบแพลตินัม สีที่แบบ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะตัวนี้นะคะเห็นไหมสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ตัวบันไดเหยียบด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะด้านบนนะคะที่เป็นราวหลังคาเนาะเห็นไหมตัวราวหลังคานะคะตัวนี้นะคะ ของเรานะคะตัวนี้ก็เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ เจ๊นึกไม่ออกว่าเขาเรียกสีโครเมียมอะไรเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะว่าเป็นสีโครเมียมอะไรเดี๋ยวจะคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะก็โหลดลงเช่นเดียวกันนะคะ3นิ้วเช่นเดียวกันนะตัวนี้ก็เห็นไหมเบรกเนี่ยสีเขียวนะลูกค้าชอบสีเขียวนะคะที่เป็นตัวสีเบรกใครอยากเปลี่ยนสีเบรกก็ได้นะคะอยากจะได้เป็นตัวที่เป็นแบบตัวเบรกแบบไหนนะคะสีอะไรสีม่วงสีชมพูแล้วแต่ชอบเลยเห็นไหมด้านในก็ใส่ตัวที่เป็น ตัวปรับระดับของตัวโช้คที่อยู่ด้านในเขาเรียกว่าตัว strut นั่นเองนะคะตัวนี้ก็เปลี่ยนใส่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะชุดนี้นะบอกเลยว่าแค่ล้อกับแม็กนะทั้งคันเนี่ยก็แต่งอยู่ราวๆ 500,000 บาทนะคะ 500,000 บาทตีกลมๆให้แล้วกันนะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยตัวที่เป็นตัวฝาท้ายนะคะ ตัวฝาท้ายเนี่ยเราก็ พ่นเป็นสีชานะคะติดฟิล์มเป็นสีชาให้นะคะเพิ่มความ luxury ให้กับตัวรถมากๆเลยเห็นไหมคะเห็นไหมใครอยากชอบแนวการแต่งแบบนี้นะแจ้งมาได้เลยนะคะแต่งก็เบาๆเนาะสำหรับสายแต่งเนาะไม่ต้องไปเสียดายเงินเนาะรถก็เปรียบเสมือนกับ เครื่องประดับของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะก็ยังมีคำว่า Everest เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้มีกล้องมาให้เรียบร้อย360องศานะคะอ่ะแล้วก็ตัวที่เป็น ตัวเปิดประตูท้ายกระบะจะอยู่ระหว่างตัว I กับตัว N นั่นเองนะคะก็เปิดได้เลยเนาะเนี่ยเห็นไหมตัวนี้เป็นออโต้นะคะสามารถเปิดที่ฝาท้ายได้เลยหรือลูกค้าจะเปิดที่กุญแจรีโมทก็ได้นะคะหรือจะเปิดข้างในนะคะที่อยู่ฝั่งคนขับเนี่ยจะมีตัวเปิดฝาท้ายให้อยู่นะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวกันหนีบด้วยนะคะเห็นไหมด้านหลังนะตัวที่ ไอตัวท่อเดิมอันนี้เราเปลี่ยนท่อด้วยนะคะตัวของใจแอนท่อเป็นของใจแอนนะคะ JTC ไทเทเนียมนั่นเองนะคะก็เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะคะตั้งแต่ปลายท่อจนถึงตัวท่อที่ ระบายท่อไอเสียเห็นไหมด้านล่างเห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะ <laughs> หมดนิดนึงนะคะก็เปลี่ยนทั้งยวงเลยนะคะเปลี่ยนไปหมดเลยไอ้ที่เปลี่ยนให้เนี่ยก็คือคืนให้กับลูกค้านะคะตัวเดิมที่มาจากตัวรถนะคะเราก็คืนให้กับลูกค้าเนาะ รีวิวแบบว่า <laughs> เนี่ยพอด้านในนะคะก็คือจะมีทั้งหมด3แถว พอ3แถวเนี่ย ลูกค้าไม่ได้ใช้เลยนะคะสามารถพับราบแบบนี้เลยนะคะพอพับราบปุ๊บเนี่ยก็จะใส่ของจุของได้นะคะที่เป็นชิ้นยาวๆให้นั่นเองนะคะแล้วก็จะปิดนะก็ปิดตรงนี้นะคะสามารถปิดได้ที่ฝาปิดประตูหรือที่รีโมทนะคะอย่างที่แจ้งไปเนาะตัวกันชนท้ายก็เป็นของวิกเตอร์เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้จะเป็นของตัววิกเตอร์นะคะแล้วก็ตัวปลายท่อหลอกนะตัวนี้จะเป็นทรงหมายเลข8หรือ เนี่ยที่เป็นตัวปลายท่อเมื่อกี้ที่เราเปลี่ยนให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นท่อทรงคู่นะคะ ออกเดี่ยวแต่ว่าออกคู่นะคะ แต่เป็นท่อเดี่ยวนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นของตัว JTC นะคะ หรือของ Giant นั่นเองสำนัก Giant นะ อันนี้คือแบบว่ามีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในกันบ้างนะคะ วันนี้ก็รีวิวคนเดียวฉ่ำๆไปเลยนะคะสำหรับภายในนะคะที่เป็นรุ่นแพลตินัมเห็นไหมตัวนี้ก็จะปักคำว่าแพลตินัมเบาะของเขาเนี่ย luxury มากๆนะคะ เป็นเบาะหนังเกรดคุณภาพพรีเมียมเลยนะคะ ตัวนี้เบาะตัวนี้สามารถปรับอุ่นร้อนอุ่นเย็นได้นะสำหรับคู่หน้านะคะ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้นั่นเองนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวตรงกลางเนี่ยที่เป็นเบาะฝั่งแถว2เนี่ย ตัวนี้จะปรับอุณหภูมิอุ่นได้ด้วยนะคะ จะมีปุ่มปรับอยู่นะ เดี๋ยววันรับรถเนี่ยเจ๊เอ๋จะสอนนะว่าปรับยังไงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะนี่สำหรับรุ่นตัวแพลตินัมนะคะ ก็จะมีไฟ welcome นะคะ ไฟ ambient light เห็นไหมไฟ ambient light สวยงามมาก ๆ เลย luxury หรูหรามากภายในบอกเลยว่าใครที่เป็นสาวกของเอเวอเรสต์นะ ซื้อตัวนี้จบเลย ใครอยากได้เครื่องยนต์แรงแรงแรงบิดแรงมา เยอะๆนะคะ ต้องเป็นตัวแพลตินัมเลยนะคะคำว่าแพลตินัมนะคะก็คือ top สุดแล้วนะคะ แล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีตัวลายไม้นะคะ เห็นไหมที่เป็น luxury ลายไม้ออกสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ยังคุมในด้วยของตัวที่เป็นวัสดุที่เป็นหนังให้นั่นเองนะคะ กรอบช่องแอร์เนี่ยจะเป็นกรอบที่เป็นสีดำตัดด้วยสีโครเมียม luxury มากๆนะคะ ตัวนี้ยังมีที่วางแก้วนะคะ ใครที่ดื่มกาแฟเนาะวางแก้วตรงนี้ได้เลยนะคะ มีให้คู่หน้าด้วยนะคะ ฝั่งคนนั่งนะคะก็ยังปั๊มคำว่าแพลตินัมให้ด้วยนะคะ เห็นไหม หน้าจอนะคะของเรานะคะ 12 นิ้วให้มาแล้วนะคะ เป็นแบบ touch screen นะ เป็นหน้าจอ touch screen นะคะทุกคนนะคะ เอ้ยแป๊บนึง เป็นหน้าจอ touch screen นะคะ ก็ ง่ายดายใช้งานง่ายเพราะว่าเป็นเมนูภาษาไทยเนาะเป็นเมนูภาษาไทยนะคะ ก็ ใครแบบขึ้นรถมานะคะ เป็นผู้หญิงมินิมอลเหมือนเราเนี่ยเหมือนจ๊ะเอ๋เนี่ยนะคะ ก็ อยากจะดูวิวด้านข้าง เอ๊ะมีเด็กมาวิ่งอยู่ด้านข้างหรือเปล่านะคะ ก็สามารถกดดูที่ตัวกล้องตรงหน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็กดหาตำแหน่งว่าอยากจะดูช่องไหนตรงไหนนู่นนี่นั่นนะคะ ดูได้นะคะ ดูได้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ เกี่ยวกับการปรับพัดลมแอร์นะคะ ปรับให้เป็นอัตโนมัตินะคะ สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาระหว่างคนนั่งนะคะ กับคนขับได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยังมีแท่นชาร์จไร้สายให้ด้วยนะคะสำหรับ ใครที่มีโทรศัพท์นะคะ เราแบบว่าขับรถที่เป็นแพลตินัมแล้วเราต้องไฮโซนะคะ ในส่วนของตัวมือถือนะ ใครที่แบบมีตัวรองรับที่ สามารถชาร์จไร้สายได้ก็วางไปได้เลย ไม่ต้องเชื่อมต่อใดๆนะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เรายังมีนี่ ช่องเสียบสาย USB แล้วก็ Type C มาให้ด้วยนะคะ เกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ 10 เอ้ยไม่ใช่ เป็นเกียร์ 10 speed นะคะ พี่เป็นเกียร์ e-shifter นะคะ หัวเกียร์ e-shifter นะ แค่หัวเกียร์ก็แพงแล้วนะทุกคน เพราะว่าตัวนี้หัวเกียร์ของเรา เหมือนรถยุโรปเลยนะคะ รถยุโรปเขาใช้กันแบบนี้นะ เห็นไหมขับแพลตินัมราคาแค่ 2 ล้านนิดๆนะคะ ได้ออปชั่น full แบบนี้เลยนะคะ มีที่วางแก้วให้แล้วก็เบรกนะคะ ตัวนี้จะเป็น เบรกมือมาพร้อมกับตัวระบบ auto start stop เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าระบบโฮเบรกมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ยังมีปุ่ม ตัวปรับ drive mode นะคะที่เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะคะ สามารถปรับ drive mode ได้เลยนะคะ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด 6 โหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นตัวรุ่นแพลตินัมนะคะ ตัวนี้สามารถปรับได้ 6 โหมด เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นตัว Ranger จะขับได้แค่ปรับได้แค่ 4 โหมดนะคะ Ranger ที่ไม่ใช่4x2 นะ ตัวนี้นะคะยังมีตัว 2H 4H นะคะ แล้วก็ 4L เนาะ ถ้าเกิดใครขี้เกียจมาปรับเนาะ ก็ตั้งเป็น 4 auto ได้เลยนะคะ ปรับให้มันขับเอง แล้วก็ปรับไปตามสภาพถนนที่เราใช้งานนะคะ ให้เขาปรับเป็น auto ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยังมีตัวปุ่มปิดเซ็นเซอร์ด้านหน้า ถ้าเกิดว่าขี้เกียจหรือรำคาญเนาะ ปรับได้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวระบบ off นะคะ ตัวนี้เป็นระบบ TSC การป้องกันการลื่นไถลออกนอกเส้นทาง ถ้าเวลาฝนตกถนนลื่นตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ารถติดหล่มนะคะ สามารถปิดได้นะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับตัว Air เอ้ยตัว A เขาเรียก A ตัวนี้จะเป็นระบบ Auto Start Stop นะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่ารำคาญก็สามารถปิดได้ แล้วก็มาพร้อมกับตัว diff lock ไฟฟ้า ใครใช้โหมดที่เป็น drive mode ที่เป็นขับ 4 นะคะ ก็สามารถกดที่เป็น diff lock ไฟฟ้าได้เลยนะคะ นี่พอเรากดปุ๊บนะคะ กดปุ๊บ นี่ตัวหน้าจอนะคะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง พอกดปุ๊บหน้าจอจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราสามารถล็อกด้านหลังได้เลย ล็อกตัวเฟืองท้ายตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเวลาเราตะกุยขึ้นจากพวกหินพวกแบบว่าโคลนอะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะล็อกนะคะ เพื่อโยนให้น้ำหนัก2ล้อมันเท่ากันนะคะ แล้วก็มันก็จะคำนวณของมันเองว่า ล้อด้านไหนที่ ล้อมันฟรีแต่ต้องโยนน้ำหนักมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้ล้อมีพละกำลังที่จะตะกุยขึ้นจากอุปสรรคต่างๆ นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโหมดปรับ เวลาเราลงเขานะคะ ตัวนี้จะช่วยนะคะชะลอให้นะคะชะลอความเร็วแล้วก็เหมือนลดเกียร์แหละลดเกียร์ให้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวในส่วนของตัวหน้าจอตรงกลางนะคะ ตัวนี้นะคะจะบอกในส่วนของตัวฟังก์ชันนะคะ แล้วก็สถานะต่างๆของตัวรถนะคะ ที่โชว์บนหน้าจอนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลย ถ้ามีอะไรผิดปกติที่อยู่บนตัวรถจะมีการแจ้งเตือนที่หน้าจอทันทีนะคะ ก็ถ้าสามารถดูที่ ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่เป็นตัว สมุดคู่มือนะคะ สมุดคู่มือก็สามารถดูที่หน้าจอได้เลยนะ ไม่ต้องจำเป็นต้องไปเปิดตัวสมุดคู่มือที่ทางศูนย์เขาให้ไปนะคะ เราสามารถอ่านต่างๆที่อยู่บนหน้าจอได้เลยนะคะ มีครอบคลุมให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะบอกสถานะต่างๆ สิ่งที่จ๊ะเอ๋ชอบก็คือตรงนี้เห็นไหมเนี่ย ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการบอก น้ำมันเชื้อเพลิงในถังนะคะ เติมเต็มถังวิ่งได้อีกกี่กิโลเราไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ เราไม่ต้องกังวลแล้วว่าเอ้ยน้ำมันในถังของฉันเหลือประมาณแบบไฟเหลืองเราสามารถวิ่งได้อีกไหมอะไรเงี้ยเนาะบางทีเราไปต่างจังหวัดอะหาปั๊มแบบค่อนข้างยากนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยคำนวณระยะทางว่าเราสมควรที่จะแวะเติมน้ำมันหรือยังนะคะ อันนี้นะ แล้วก็จะบอก พวก ระบบการเตือนต่างๆที่เป็นของตัวรถนะคะ ก็จะแจ้งที่หน้าจอขับทับเส้นไหมขับล้อตรงไหมอะไรไหมนะคะ ตัวนี้จะมีการบอกที่หน้าจอเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ เวลาเราขับไปไกลๆเนาะใช้เวลาการขับรถแบบประมาณเกิน2ชั่วโมงอะไรเงี้ย ตัวนี้จะมีระบบการแจ้งเตือนให้เราพักรถด้วยนะคะ เป็นถ้วยกาแฟขึ้นนะ ข้อดีของเขานะคะ แล้วก็จะบอกพวกแบบ ลมยางแต่ละล้อนะคะ เหลือเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือดีมากๆเลยบอกเลยว่าออปชันเนี่ยมาเต็มมากเลยสำหรับตัวแพลตินัมของเรานะคะ ใครที่มีเงินเหลือๆ แล้วก็อยากจะใช้ตัวที่เป็น ขับเคลื่อน 4 ล้อ แล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์เป็น SUV นะคะ รถ 7 ที่นั่ง ก็ตัดสินใจได้เลยว่าต้องซื้อเป็นตัว Everest Platinum ไปเลยเนาะเงินเหลือไง เราเงินเหลือเราซื้อไปได้เลยนะ ไม่ต้องไปเสียดายเพราะว่ารถยุโรปตอนนี้ราคาสตาร์ทก็ 2 ล้านกว่าแล้วบางรุ่นแบบ 2 ล้านกว่ายังได้ออปชันไม่เท่านี้เลยนะคะ แล้วก็ตรง multifunction ที่พวงมาลัยเนี่ย เห็นไหมตัวนี้ก็จะมีปุ่มต่างๆนะคะที่ การทำงานนะคะ สามารถปรับที่ ตรง multifunction ที่พวงมาลัยได้ ไม่ต้องละสายตาไปปรับที่หน้าจอนะคะ เห็นไหมรับโทรศัพท์เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงเป็นเมนูภาษาไทยนะคะ ปรับได้นะคะ ใช้งานง่ายใช้งานไม่ยากนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็ยังมีซันรูฟให้ด้วยนะคะ ตัวซันรูฟเนี่ยปรับได้ไปถึงทางด้านหลังเลยนะทุกคนนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปรับยาวไปถึงทางด้านหลังเลยเห็นไหม ใครที่ชอบแบบชมดงชมดาวมีลูกลูกเด็กเด็กๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถให้น้องแบบว่าดูบรรยากาศภายนอกเวลาคุณพ่อคุณแม่ขับรถอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเหมาะกับการไปสวนสัตว์นะ รถคันนี้นะคะ เหมาะกับการไปสวนสัตว์มากๆ เพราะว่า น้องๆอ่ะเนาะไปเขาเขียวอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราขับรถไปเขาเขียวอ่ะ เราก็สามารถขับไปดูแบบว่าสวนสัตว์ได้นะคะสัตว์ พื้นที่ที่เขาเปิดอ่ะ แล้วก็สามารถให้เราขับรถไปดูแบบว่า สัตว์ในนั้นได้อะไรเงี้ย ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลย แล้วก็ไม่อันตรายด้วยเวลาน้องแบบไปดูพวกเสือโคร่งไปดูแบบว่าสัตว์ที่อันตรายก็ยังอยู่ในรถได้นะคะ ปลอดภัยด้วยนะคะ สำหรับด้านข้างเนี่ยเราก็ยังมีตัวที่ ฟังก์ชันนะคะที่ปรับกระจกมองข้างพับเก็บเป็นไฟฟ้าปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะแล้วก็ตัวล็อกเด็กมีด้วยนะคะล็อกแบบว่ากระจกป้องกันไม่ให้น้องๆกดด้านหลังได้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มควบคุมแบบว่ากระจกทั้งหมด4บานฝั่งคนขับนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวแพลตินัมนะคะตัวนี้บอกเลยว่าสีนะ เมื่อกี้ลืมดูสีว่าเขาเป็นสีอะไรนะคะที่นำมาแรปนะอันนี้ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายเพราะว่าเราใช้แพลตฟอร์มที่เป็นพื้นสีรถเนี่ยเป็นสีเทาแล้วก็ใช้ตัวรถที่เป็นสีเทานะคะก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเวลา ตำรวจเรียกนะคะเพราะว่ารถเราเป็นสีเทาตรงสีตรงรุ่นตรงสำเนาอยู่แล้วนะคะแต่บางท่านแบบว่าเอาสีอื่นที่ไม่ใช่เป็นสีเทาอ่ะมาทำก็จะลำบากในเรื่องของการ โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเรียกดูสำเนารถนั่นเองนะคะก็บอกเลยว่าถ้าใคร wrap แบบนี้ใช้แพลตฟอร์มที่เป็นสีพื้นสีเทานะคะแล้วก็มา wrap ตัวที่เป็นสีเทา ซาตินแบบนี้นะคะก็ถูกกฎหมายนั่นเองนะแต่ถ้าใคร ซื้อตัวสีอื่นนะคะแล้วก็มา wrap เป็นสีต่างๆอะไรเงี้ยก็ต้องแบบว่าต้องเข้าใจว่าแบบมันไม่ถูกกฎหมายอันนี้ต้องไม่ถูกกฎหมายอันนี้ต้องเข้าใจกันนะคะแต่ว่าเวลาเราส่งจดเราก็จะส่งจดเป็นสีปกติไปนะคะลูกค้าต้องรับทราบตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับสีที่มีให้เลือกนะสำหรับแพลตินัมนะคะก็จะมีสีเทาสีดำสีขาวนะคะแล้วก็สี สามสีสีบรอนซ์เงินอีกสีนึงก็สีบรอนซ์เงินสี่สีสีดำสีขาวสีเทานะคะแล้วก็สีบรอนซ์เงินให้เลือกนะคะสำหรับตัวแพลตินัมมีให้เลือกแค่4สีนั่นเองนะใครชื่นชอบอยากจะแต่งแนวไหนหรือไลฟ์สไตล์แบบไหนของตัวเองแต่งตามใจตัวเองนะไม่ต้องไปแต่งตามเพื่อนก็ได้นะไลฟ์สไตล์เราชอบแบบไหนเราเงินไม่ถึงเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องแต่งถึง 500,000 ก็ได้อาจจะแบบปรับนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็ได้นะคะก็วันนี้นะคะก็ก่อนจบคลิปนะดูแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๊ะเอ๋ด้วยแล้วก็ใครอยากได้รายละเอียดต่างๆนะเกี่ยวกับโปรโมชั่นหรือแนวการตกแต่งการจัดไฟแนนซ์นะคะหรือสเปครถอะไรนู่นนี่นั่นเนาะบางทีในคลิปบางอันก็อาจจะพูดไม่หมดบางอันแบบลูกค้าอยากจะทราบแบบอย่างแบบนี้แบบนี้ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะที่เบอร์063นะคะ368 1441นั่นเองเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้จ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ